หากคุณเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดและไม่ต้องการพลาดเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ พบกับอัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดโดยแมนยูสู้ตาย
เริ่มกันที่ข่าวแรก พี่ดูแลน้องมาต้าอาสาดูแลนักเตะใหม่พาผีไฉไลช่วงที่ผ่านมาฮวนมาต้ามิดฟิลด์ผู้เป็นที่รักของแมนยูไนเต็ดเผยว่าตนเป็นคนทำหน้าที่ดูแลนักเตะใหม่ที่เพิ่งย้ายเข้ามา รวมทั้งคอยให้คำแนะนำดาวรุ่งที่เพิ่งขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ในห้องแต่งตัว มิดฟิลด์ชาวสเปนย้ายร่วมทัพปีศาจแดงตั้งแต่ยุคเดวิดมอยกุนซือที่รับงานต่อจากเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสัน โดยมาต้าเป็นนักเตะที่อยู่กับทีมมานานเป็นลำดับต้นๆที่ยังอยู่กับสโมสรตอนนี้แม้จะไม่ใช่ตัวหลักที่ได้ลงสนามทุกนัดแต่โอเลกุนนาร์โซชาก็อยากให้เขาคอยเป็นคนที่ช่วยดูแลนักเตะใหม่และดาวรุ่งของทีม มาต้าเผยถึงเรื่องนี้ว่าผมรู้สึกว่าตัวเองยังหนุ่มยังแน่นอยู่เลยทั้งสภาพร่างกายและจิตใจ ผมเล่นฟุตบอลมา 12-13 ปีแล้วส่งผลให้ผมมีประสบการณ์เกี่ยวกับสถานการณ์ยากลำบากที่ทีมต้องเผชิญ รู้ว่าเราจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรโดยให้คำแนะนำกับผู้เล่นใหม่ซึ่งโอเล่เห็นด้านดีเหล่านี้จากตัวผม ถ้าในสนามผมต้องการเล่นให้ดีที่สุดนอกสนามผมก็ต้องทำเช่นเดียวกัน คือการให้คำแนะนำนักเตะเลือดใหม่ของเราอย่างบรูโน่ ฟ r น นนส์ โอเดน อิกาโลรวมถึงนักเตะดาวรุ่งหลายคนอาทิเช่นเบรนดอน วิลเลียม ทาฮิชชอง อังเคิลโกเมส รวมถึงเจมส์ การ์เนอร์ ฮวนมาต้าลงเล่นในฤดูกาลนี้ทุกรายการไป 31 นัดยิงได้ 3 ประตูกับทำ 5 แอสซิสต์แกรี่ชี้พรีเมียร์ลีกแข่งขันแบบปิดสนามไม่ work แกรี่ เนวิลกูรูฟุตบอลทาง Sky Sport และอดีตกองหลังแมนยูไนเต็ดแสดงความเห็นคัดค้านการแข่งขันช่วงที่เหลือของฤดูกาลแบบปิดสนาม แบบไม่มีแฟนบอลเข้าชม โดยมองว่าในท้ายที่สุดแฟนๆก็จะมาเชียร์ทีมรักอยู่นอกสนามและการแข่งขันแบบไม่มีแฟนๆก็ขาดเสน่ห์ของฟุตบอลไปเนวิลให้สัมภาษณ์กับวิทยุที่อังกฤษถึงแนวคิดนี้ว่าเป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วง หากฝ่ายจัดการแข่งขันเลือกแข่งแบบไร้คนดูในสนามท้ายที่สุดแฟนๆก็จะรวมตัวกันนอกสนามเพราะทีมของพวกเขามีลุ้นไปฟุตบอลยุโรปหรือเลื่อนตกชั้นหรือขึ้นชั้น เราจะหยุดเรื่องแบบนี้ได้ยังไงหน่วยงานด้านสาธารณสุขจะจัดการเรื่องนี้แบบไหนพวกเขาอาจจะต้องทำงานหนักขึ้นด้วยซ้ำผู้เกี่ยวข้องอาจจะต้องพิจารณากันอย่างละเอียดรอบคอบก่อนถ้าหากจัดการเรื่องเหล่านี้ได้การแข่งขันแบบไร้ผู้ชมในสนามก็อาจจะเกิดขึ้นได้ เบื้องต้นพรีเมียร์ลีกจะพักเบรกถึงวันที่ 30 เมษายนจากการประชุมครั้งล่าสุดแต่ด้วยเหตุการณ์ที่ยังไม่เอื้ออำนวยทำให้อาจจะมีการเลื่อนออกไปอีก ซึ่งหลายฝ่ายกำลังระดมความคิดและหาทางออกที่ดีที่สุดในเวลาต่อจากนี้ติดใจอิกาโลผีเล็งกองหน้าเพื่อนร่วมชาติผนึกกำลังแดนหน้าล่าตะข่ายรายงานจากเลอเทนสปอร์ตสื่อฝรั่งเศสระบุว่าแมนยูไนเต็ดให้ความสนใจในตัววิกเตอร์โอซิมเฮนกองหน้าตัวเก่งของลิวโอซิมเฮนย้ายเข้ามาเป็นตัวเลือกแทนนิโคลัสเปเป้ที่ย้ายไปอยู่อาร์เซนอล ย้ายมาจากชาเลลัวทีมจากจูบิแลนลีกเบลเยียมทำผลงานได้ดีกับลิวนับตั้งแต่ย้ายเข้าสู่ทีมนอกจากโอซิมเฮนจะเล่นในตำแหน่งกองหน้าได้แล้ว เขายังสามารถขยับมาเล่นตัวรุกริมเส้นซ้ายและขวาได้ด้วยซึ่งในตำแหน่งนี้ปีศาจแดงมีข่าวกับแจ็คกิริชและจาดอน ซานโชอยู่ กองหน้าวัย 21 ปีลงเล่นไป 38 นัดในทุกรายการซีซั่นนี้ซัดไป 18 ประตูกับทำ 6 แอสซิสต์แฟนรอเฮฟังจากปากโรมาโน่ยืนยันผีลุยซื้อซานโชจริงเหลือแค่ตกลงราคาค่าตัว ฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวในกลุ่ม tier หนึ่งจากอิตาลีความน่าเชื่อถือ 90% ยืนยันผ่านไลฟ์เฟซบุ๊กว่าแมนยูเต็ดวางจาดอน ซานโช ปีกตัวจี๊ดของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งในการเสริมทัพตลาดรอบใหม่โดยได้เริ่มพูดคุยกับเอเย่นนักเตะไปแล้วและหวังจะปิดดีลให้ได้ในเวลาต่อจากนี้ขอบคุณข้อมูลส่วนนี้และการแปลซับไทยจากคุณแนทดูบอลกับแนทคู่หูอันดับหนึ่งของแมนยูสู้ตายติดตามคุณแนทได้ที่เพจดูบอลกับแนทและช่อง YouTube ดูบอลกับแนทเรายังไม่สามารถยืนยันได้ว่าแมนยูจะประสบความสำเร็จในดีลนี้หรือไม่แต่ที่ยืนยันได้แน่ๆคือปีศาจแดงต้องการตัวซานโชและเดินเครื่องเจรจาแล้วจริงไปฟังจากปากโรมาโน่กันเลยครับ
Manchester United is that they are trying really to get Jadon Sancho. They are in contact with his agent since 2 months. And at the moment, the situation is that Manchester United are working for him with the player about his contract. The problem now is to speak with Borussia Dortmund about the price, because this kind of situation in Europe and all over the world is making it complicated to have meetings, to start to speak about players. So at the moment, it's totally stopped between clubs, but Manchester United are still in talks with the agent of Jadon Sancho, and they are confident because they want him. They want him strongly, but they have to find an agreement with Borussia Dortmund on next month. And I think they will ask more than 100 million euro, and it will be so difficult for Manchester United to arrive to this kind of price. So we will see, but Man United will have him as the first target for next.
แฟนเพจและ channel คิดเห็นอย่างไรกับทุกข่าวของวันนี้ร่วมแสดงความเห็นกันได้เลยครับสำหรับวิดีโอนี้ผมอ๋องแมนยูสู้ตายต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปขอบคุณและสวัสดีครับ
ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงกันต่อไป และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดแจ้งเตือนรูปกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆก่อนใคร คิดถึงแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด คิดถึงแมนยูสู้ตาย